มึงวุ่นวายกับกูมากเลยสัส
แต่โอ้โหน้ำไม่ของจริงว่ะ ผมคิดว่า โอ้โหมึงเอางี้เลยเหรอ โอ้วันนี้ครับ ผมมาส่งของให้อู่น้าแจ่มนะครับ รถผมเองครับเอ้ย โอ้โหไงว้าวแล้วเราก็พ่นสีเสร็จแล้วเราเพิ่งเอามาให้ตอนเนี้ยกวนน้าด่ากูแน่กูดูทรงแล้ว ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยสั่งจากอเมริกามาครับ แต่วันนี้เพื่อนๆเขาบอกว่า ไอ้ไฟอันเนี้ยไฟเนี้ยสั่งจากอเมริกามา แต่กระจกมองข้างเนี่ยมีเพื่อนๆในกลุ่ม Accord นะครับเขาแบ่งปันมาให้เป็นขับซ้ายเพราะมันไม่เหมือนกัน อ้าว แล้วไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย แล้วเราไม่ค่อยมีเวลามาดูรถด้วยครับต้องบอกก่อนว่า เราก็ต้องให้มืออาชีพเขาทำงานอ่ะเนอะใช่ไหมเพราะวันผมทำเสื้อผมว่าทุกวันนี้ผมว่างานผมก็เร่งทุกวันลูกค้าผม ก็เร่งกันทุกคนนะครับใช่ไหมเราเข้าใจครับ ช่าง ช่าง ช่างอยู่ไหนครับ พี่น้องพี่ มาแล้ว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  เลยครับพี่เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปิดพัดลมก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ อันนี้คือกระจกใช่ไหม
เดี๋ยวนะมาช่าง เอ้ยจบ
คุยกับช่างเคาะคุยกับช่างประกอบก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะ ช่างบอกคุณช่างบอกรู้เรื่องใช่ไหม
<laughs> คุยช่างประกอบไปครับ
เอาคุยกันนะพี่
เพราะว่าช่างเคาะเขากลับไปแล้วเดี๋ยวนี้อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนไหม
ฮะ
หรือจะ
นี่กระจกมองข้างพี่
เดี๋ยวผมไปไว้หน้าห้องสีก่อน
เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงพี่
ครับผม
คือไอเนี้ยครับกระจกมองข้างพี่ลองสังเกตดูหน่อยครับว่าถ้าเกิดว่าผมทำเป็นสีขาวใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วคราวนี้ถามว่ากระจกอันนั้นน่ะไอเนี้ยมันคือเลนซ้ายกับเลนขวาซ้ายนึกออกใช่ไหม
ครับผม
อันนั้นมันคือของข้างขวาพอเข้าใจไหมของคนขับขวา
ข้างขวา รถขวา
อันนี้คือคนขับซ้าย
Okay.
พอเรากระดกไอเนี้ยมอเตอร์อ่ะมันมาไม่สุดพี่พอนึกออกใช่ไหม
ครับผม ครับ
โอเคพี่ครับนี่หนึ่งเรื่องแล้วพี่นะเรื่องที่สองพี่เรื่องที่สองเรื่องที่สอง พี่ไปดูนิดเดียว
เรื่องอะไรเอ่ย
นี่ให้ดูนี่ครับไฟนะครับ นี่
อันนี้ไฟ
ครับ
เลี้ยวไฟดี
สั่งอเมริกามาคราวนี้มันมีปัญหานิดนึงครับตอนที่สั่งมาแต่เขาแพ็คมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยครับพี่ มันเหมือนกับว่าขายึดมันนะพี่ทุกอย่างนะเนี่ยขาฝาไปเลี้ยวมันเหมือนกับว่า มันหักอะแต่ไม่หักมันแง้มันพี่หนอกใช่ไหมมันเชื่อมไม่ติดหน่อยกันนะ
อ๋อคือมันมีรอยแตกร้าวมาก่อนนะ
ใช่ครับ
ผมขอเขียนไว้
โอเคครับ
อันเดียวอันเดียวอันเดียวมีอันนึง
ก่อนแล้วกันนะ ฝั่งเดียวนะ
อันเดียวครับไม่แตกแล้วมัน
มัน
ที่ขามันเฉยๆตัวขาด้านในมันเชื่อมผมหน่อย พี่ผมถามนิดนึง
ครับ
ไอ้สีอย่างเงี้ยพี่ สมมติว่า เวลาเรากระเทาะอย่างเงี้ย มันจะแตกง่ายปะ
ไม่หรอกครับมันไม่แตกง่ายมันอยู่ที่น้ำหนักในการชนด้วยนะครับ
ไม่ใช่ชนพี่เหมือน
หมายถึงว่าอะไร
พี่พอนึกออกใช่ไหมการที่เราทำสีอ่ะรถอ่ะเวลาโดนแค่นี้ปุ๊บ หลุดละ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับอันนี้จะอยู่เป็นนานนะครับเป็น10 ปีแล้วครับอันนี้คือรถเนี่ยคือยังไม่ได้ขัดสีมันก็ยังออกจากห้องสีแบบดูออกจากขุ่นๆหน่อยเดี๋ยวจะต้องไปขัดอีกทีนึง
โอเคครับ
อันนี้ก็เพิ่งออกมาเลยสีก็จะแบบใสเหมือนกันแต่ใสยังไม่สุดเดี๋ยวพอไปขัดก็จะใสปิ้งเลยครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้สีนี่สีมันสีเดิมป้ายแดงนะ
ใช่ครับสีเดิมโรงงานเลย
โอ้ คนผสมสีสุดยอดว่ะ
ครับ
น้าต้องบอกว่าน้าสุดยอด
นะแล้วดูข้างใน
AZC สุดยอด
ดูขอบที่เขาเก็บทั้งหมด เก็บข้างในหมดแล้วที่มีหมด นะฮะ
ขอบเลย
ครับ
เนียนเหรอพี่
บางอย่างก็อะไรหายากมากตอนนี้ก็ได้กิฟมาแล้ว ตัวน่าจะเป็นตัวกิฟล็อกคิ้วที่ยังพอหาได้แต่ตัวกิฟล็อกกระจกเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
ยังพอหาได้ในบ้านเราอยู่
โอเค
ไฟติด
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมดูเองเดี๋ยวผม
ครับครับผม
ครับขอบคุณมากพี่นะ
ครับ
พี่แล้วอีกนานไปเสร็จไหม
ก็เดี๋ยวรอของอย่างเดียวครับเพื่อจะประกอบว่าอะไรที่ง่ายเราจะส่งไปประกอบฝั่งนู้นอะไรที่ยากก็จะอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องรื้ออะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องให้มัน
ข้างในต้องไปฟอกใหม่หมดแล้วข้างนี้
ใช่ครับเดี๋ยวตรงนู้นจะมีฝั่งขัดแล้วก็ฝั่ง car care ทำความสะอาด
ตู้แอร์ต้องล้างใหม่หมดไปอย่างเงี้ย
แล้วแต่ลูกค้าครับแต่ถ้านี่ยังไม่เคยล้างเลยใช่ไหม
ทำมาใหม่หมดแล้วครับ
อ๋อทำมาใหม่ก็ไม่ต้องแล้วครับ
โอเค
ความสะอาดอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวเราจะมี cleaning ทำความสะอาดหมดอยู่แล้ว
โอเคครับ
ครับครับผม
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
โอ้ย ต้องบอกนะ คือเราคนทำเสื้อใช่ป่ะรายละเอียดเราก็ลง detail เยอะเลยใช่ป่ะแล้วเราสไตล์คนเราเป็นสไตล์คนเรื่องมากด้วยนะใช่ไหมแต่บอกให้ฟังนะ สุดยอดว่ะ โคตรเนี้ยบเนี้ยบเลยอ่ะเพราะว่าเราผมเป็นพ่อค้ารถใช่ไหมผมก็รู้ใช่ไหมคนสมคนซอกโอเคสวย นะ แจ่มสมชื่อแจ่มสมชื่อของจริงว่ะนะ
นี่ขนาดยังไม่ขาดยังช้ำเลย
มันแจ่มว่ะ นี่เหรอพ่อพี่พ่อไปตกใจเนี่ยคิดว่าออกไปแดง นะ ดูสันอะไรเป็นไงวะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย สวยอยู่สวยสวยสวย สวยว่ะ ของจริงว่ะ กูต้องเต้นท่านี้ไว้ แหลมจุงเบยแหลมจุงเบยไอ้สีแหลมจุงเบย นี่คนดำไม่สวยว่ะ นะ โอ้รายละเอียดเขาเลยโอ้ได้ โหน้ำแม่งสุดว่ะ ต้องบอกว่าไม่บอกน้าสุดแล้วต้องบอกว่า ทีมงาน AZC สุดทุกคนครับ ต้องบอกคำนี้นะครับเพราะว่าผมทำบริษัทอยู่อย่างเงี้ยครับเราลูกน้องเราเข้าใจนะเลยครับเพราะว่าการทำงานพวกนี้เราเก่งคนเดียวไม่ได้หรอกครับเราต้องเป็นทีมเราถึงเก่งถึงเก่งทุกคนมันถึงประสบความสำเร็จ น้ำแม่งของจริง ของจริง แต่ละราคากี่บาทเขาไม่บอกกูด้วยนะเว้ยรู้ป่ะพ่นข้างนอกเลยพ่นรอบนอกเลยนะเว้ยใช่ป่ะเราดูบินเหรอเราไม่บอกราคากูจะทำยังไงวะเฮ้ยกูว่าเฮ้ยกูตีน้าวะ <laughs> ไปถึงปุ๊บไปถึงก็ทำ
บ่นก่อนเลย
ฮะ
บ่นไงบ่น
เฮ้ยดีป่ะดีป่ะ มึงไม่เปิดไมค์
ได้ยิน
นี่นะ นี่นะ บ่นว่าไงไปถึงเราถึงทำท่า กูตีน้าดีกว่า ไม่ใช่หรอกเขา น้าเขาเล่นไปเยอะใช่ป่ะ เล่นกูเยอะเดี๋ยวนะ เราเล่นมั่งแล้วมึงจับ react หน้าเดี๋ยวว่าหน้าเขาจะจืดป่ะอยากรู้ อยากลอง ไอ้เฮ้ยด่ากูวะ
ไม่หรอก
ไปอุร้านดีกว่าเพราะต้องมาส่งเสื้อเขาด้วยป่ะไป
เสื้อลายเพื่อนพาซิ่งรุ่นใหม่จาก RACEWEAR มี 2 เนื้อผ้าให้ลูกค้าเลือกจับจอง สนใจสแกน QR Code ได้เลยครับ
มาถึงร้านน้าแล้วครับเป็นไง เราฉายเดี่ยวได้อยู่แล้ว ทุกตำแหน่ง ของจริงป่ะ เขาอยู่ไหนวะ พี่ไปไหนพี่ เอาไปไหนอ่ะ เยอะนะพี่เยอะนะ เยอะนะ ไม่นะ พี่ ขี้อยู่ไหนขี้อยู่
มึงวุ่นวายกูมากเลย
ขี้อยู่เหรอเนี่ยโอ้โห แล้วบอกให้ผมมา
คนจะขี้วุ่นวายกับชีวิตกู
โอ้โห นะ ก็พี่บอกว่ามาเจอกันที่อู่ไง แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ยไปขี้ที่ไหนเนี่ย
ก็รถมันติดไอ้สัส
โอ้โหตายแล้ว แต่โอ้โหน้ำมันของจริงว่ะ โอ้จะคุยเรื่องสีเอ้ยเรื่องสีถึงไหมเนี่ย จะคุยเรื่องสีรถนิดนึงครับ
ว่าไงครับคุยปัญหาอะไรกับผมครับ
ผมพูดพี่ต้น สีรถพี่โดนหมดยัง ผมจากประสบการณ์ผมนะครับผมบอกตามตรงนะที่ผมผ่านมาที่ผมทำรถนะครับแล้วผมเราเป็นพ่อค้ารถด้วยใช่ไหมแล้วเราคนทำเสื้อรายละเอียดเราก็เรื่องมากเลยใช่ไหมผมบอกตรงๆนะ เฉยๆว่ะ เฮ้ยน้ำแม่งแข็งว่ะน้ำแม่งสุดยอด โคตรสวยโคตรเท่ โคตรเท่ แม่งสุดจริงรถแม่งเหมือนป้ายแดงเลยพี่ไอ้ที่มันแบบแม่งเหมือนแบบว่าออกห้างมานะไปดูในคลิปไปดูคลิปกันนะเพราะผมพูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเราอ่ะช่องเรามันเลียวจัดจ้า เอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยน้ำแม่งหยาบเกินจะออกไม่ได้โอ้โห ยอมเลย นะ สุดยอดว่ะ พี่แม่งสุดจริง ต้องบอก นะครับต้องบอกนะฮะคือ AZC นะครับทีมงานต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมในคลิปแบบผมต้องดูในคลิปแล้วกันนะอยากตบมือไม่ได้ตบมือนี้กัน ลูกน้องมาน้อยวันนี้ใช่สุดยอดโคตรเนี้ยบโคตรกิ๊บไปผมไม่ได้บอกว่าไอ้นี่นะครับคือผมก็ทำรถมาเยอะมากแล้วแบบลายทรง ลายสัตว์ลงสัตว์ลายแบบว่ามันคมมันแบบว่ามันรถเหมือนป้ายแดงอ่ะเข้าใจป่ะทั้งที่เราไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้บอกว่ารถแบบขึ้นปิ้งอ่ะนึกออกใช่ไหมเราแค่เหมือนอาบน้ำเองนะน้ำแม่งทีมงานน้ำแม่งสุดยอดว่ะ AZC ผมแนะนำครับคุณภาพครับ very good นะเช็ดตูดยังไง เอาโหพอเหอะเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้ตายแล้ว ยอมของจริงพอแล้ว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 โหดไปโอ้โห สวัสดีครับพี่